สวัสดีครับ ครั้งที่แล้วนะครับผมรื้อไอตัววงจรจากหลอดไฟ touch switch นะครับออกมาแล้วไอตัว วงจร touch switch มันมีอยู่แค่นี้เอง ด้านหลังมันก็ ทำเป็นขั้วให้เราสัมผัสแล้วมันก็เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ทีนี้มีหลายคนถามเกี่ยวกับวงจรอยากได้วงจรผมก็ไป search หามาแล้ว แล้วก็สั่งมาลองใช้ดูหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็เป็นแถบเงินเงินซึ่งเอาไว้สัมผัสนะครับ ผมลองต่อวงจรดูแล้วมันโอเค เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะครับ อันนี้ใช้ไฟได้ตั้งแต่ 3 โวลต์จนถึง 5 โวลต์นะครับ ตอนแรกเราก็มา test ไอ้ตัว แบตเตอรี่กับหลอดไฟก่อนว่ามันใช้งานได้หรือเปล่า หลอดไฟติดนะครับ จากนั้นก็ต่อแหล่งจ่ายไฟ 3 โวลต์นะครับ เข้ากับวงจร touch switch นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟร่วมนะครับ แต่ว่าไปแยกที่ ground พอเสร็จแล้วเราก็เอานิ้วแตะด้านหลังตรงนี้ ไฟมันก็จะติด หากเราไม่ใช้นิ้วแตะนะครับ เราจะเป็นพวกสายไฟอะไรพวกนี้ก็ได้ มันก็ติดเหมือนกัน ทีนี้ลองเพิ่มไฟไปอีกหนึ่งดวงนะครับ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าไอ้ตัว touch switch เนี่ยมีคนถามว่า อยากจะไว้ในตัวโมเดลแล้วมันจะทำงานได้หรือเปล่านะครับ อันนี้จำลองว่าเป็นโมเดลนะครับ เราก็เอาอุปกรณ์ไว้ด้านใน แล้วก็เอา touch switch นะครับ ติดไว้กับฝา หรือว่าเป็นตัวแทนของโมเดลนะครับ แล้วเราก็ปิดอย่างนี้ แบบนี้นะครับเราก็สามารถเปิดปิดหลอดไฟจากภายนอกหรือว่าจากตัวโมเดลได้เหมือนกันนะครับ